ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงมีขนมที่เรียกว่าคุณผู้ชมหลายท่านชอบเลยค่ะ ขนมนี้ชื่อว่าขนมเผือกค่ะ โอ้โห เรื่องเผือกขอให้บอกค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีเผือกค่ะ เอาเผือกไปนึ่งค่ะ ในเผือกเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยย่อยอาหาร มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ มีโปรตีน แล้วก็มีโพแทสเซียมค่ะ เอาละค่ะ เราจะบดเผือกนะคะ วิธีบดเผือกเราก็ใช้ปังตอนี่แหละค่ะ กดลงไปแบบนี้ละค่ะ แค่นี้เผือกก็แบนแล้วค่ะ เราก็ได้เผือกบดแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะถามว่า เอ๊ะ เผือกดีเลือกอย่างไร เผือกดีก็เลือกที่เผือกมีน้ำหนักเบา เวลาตัดออกมาค่ะ จะเห็นลายเส้นชัด อันนี้เนี่ยเป็นเผือกดีนะคะ ก็จะร่วนซุยค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ เราผสมลงไปเลยค่ะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งมันสำปะหลังเนี่ยก็จะช่วยให้ขนมเรามีความเด้งหนึบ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 ค่ะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะ เราก็ใส่เกลือเพื่อตัดรสค่ะ น้ำตาลค่ะ บางครั้งอาจจะใช้น้ำตาลมะพร้าว มาดามตวงว่าสีของขนมเผือกเนี่ยอยากให้เขาดูขาวๆ เราก็ใส่น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้าด้วยกันก่อนนะคะ เราก็ใช้หัวกะทิค่ะ ลงไปแล้วก็ค่อยๆนวดค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปค่ะสัมผัสด้วยมือเนี่ยเราจะทราบว่าไอ้เจ้าน้ำตาล เจ้าเนื้อเผือกตรงนี้เขาละลายดีหรือยัง และตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นเผือกนึ่งค่ะ เอามาหั่นเตาเล็กๆค่ะ เราจะใส่ลงไปผสมเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมพร้อมแล้วค่ะ คุณผู้ชมเตรียมถ้วยตะไลแบบนี้ค่ะ ทาน้ำมันพืชลงเล็กน้อยบางๆค่ะ แล้วก็เอาไปวางเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นมะพร้าวทึนทึกค่ะ ขูดเป็นเส้นๆค่ะ ผสมด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาไปนึ่งค่ะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะ จะทำให้มะพร้าวทึนทึกของเราเนี่ยเก็บได้นานขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะตักส่วนผสมใส่ได้เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ไปหาถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเทใส่ถาดอะไรก็ได้ พิมพ์เค้กก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าให้หนานะคะ เวลานึ่งเนี่ยก็จะได้สุกเร็วค่ะ แล้วพอนึ่งสุกเราค่อยมาตัดอีกที แล้วก็รับประทานได้ค่ะ เราตักให้พิมพ์ค่อนข้างเต็มค่ะ เพราะว่าในขนมเผือกนี้เนี่ยเขาจะไม่มีการขึ้นฟูอะไรอีกแล้วค่ะ เราจะได้ขนมที่เต็มถ้วยสวยงามค่ะเอาละค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยมะพร้าวเล็กน้อยค่ะ และเมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำลงนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งไป 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ 15 นาทีแล้วค่ะ ว้าว ขนมเผือกของเราเรียบร้อยน่าทานจังเลยค่ะ ก็ปิดไฟนะคะ แล้วเราก็จะพักเอาไว้ให้เขาหายร้อนค่ะคุณผู้ชม แล้วค่อยแคะออกจากถ้วยได้ค่ะ เพราะว่าตอนร้อนๆแบบนี้แคะไม่ได้ค่ะ เละแน่นอนค่ะ และนี่ละค่ะ ขนมเผือกค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยค่ะ และรับรอง work จริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ชอบใจจังเลยค่ะแฟนเพจใน Facebook เนี่ยค่ะส่งมาบอกเยอะแยะเลยค่ะว่าอยากได้เมนูอะไรนะคะมาดามตวงอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะและก็เราสื่อสารกันได้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ24 ชั่วโมงผ่านทาง Facebook มาดามตวงค่ะหรือว่าตามดูนะคะว่ามาดามตวงทดสอบเมนูอะไรแล้วจะมีการอัปเดตเมนูเผื่อคุณผู้ชมจะได้เตรียมพร้อมค่ะผ่านทาง Instagram ค่ะสำหรับสูตรอาหารนะคะเข้าไปดูได้ค่ะที่ www.madamtuang.com ค่ะและดูย้อนหลังค่ะรายการเรานะคะผ่านทาง YouTube มาดามตวงค่ะอย่าลืม Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่ตกหล่นพลาดเมนูไหนๆเลยนะคะและก่อนที่จะปิดครัวค่ะต้องทำบ้านให้สะอาดนะคะแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเลยค่ะ หอมสดชื่นค่ะขอให้คุณผู้ชมมีแต่สิ่ง work work แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ work work รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 22 กรกฎาคม 10 โมงครึ่งช่วงมาตามตวงใครชอบทานติ่มซำเชิญทางนี้เพราะอาหารที่นี่ได้ทั้งคุณภาพรสชาติไม่มีเพี้ยนช่วงอร่อยแบบตวงเข้าครัวกับนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ที่มาเขย่าครัวมาดามตวงจนร้อนชากับเมนูแกงคั่วเนื้อปูใบชะพลูช่วงทำตามตวงเรื่องเผือกเผือกขอให้บอกในเมนูเผือกทอดห่อฟองเต้าหู้ทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก